เอาละเราจะมาเล่นกันนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว
เราก็จะอีกแล้ว
แพ้แพ้คำน้องได้หรออันนี้คืออะไรอ่ะ
เออนะ มันคือเอียงเอียงอะก็จะอ้าเร็วเร็ว
ร้องไห้ เน็ตกลางไงครับพี่
เน็ตกากเน็ตกาก
อะไรเนี่ยเช็ค Wi-Fi อีกกูมาเช็ค Wi-Fi ตลอด
เฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหอย่าเลื่อนดิไปแล้ว
เนี่ยของเราเวลาเช็ค Wi-Fi
เออ เรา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 ต้องหนีนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
อะไรอ่ะถูก
กูกาก
กูกะ
ถูกอ่ะ
ดูเวลาเช็ค Wi-Fi
เออเข้าใจเข้าใจ อุ้ยเยอะไปเยอะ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 
อู้ดีด้วยความเร็วทดสอบความเร็ว
อ้าวไม่ไปอ่ะ
มันเน็ตเน็ตมันช้า
อุ้ย เฮ้ยอะไรรู้ด่วน
ก็ใช้
อุ้ยอุ้ยเยอะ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 โอ้โห
ดูแล้ว
โอ้โห
เน็ตแรงมาก เน็ตแรงมากเลยเห็นไหมห้าขีดแล้ว ดับไปเลย
ทำไมอ่ะเกี่ยวกับไวไฟ กี่ขีดกี่ขีดไม่สำคัญ
Wi-Fi ว้าว Wi-Fi ดี
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวเหลวนะโอ้โห
ไม่เอาอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้เห็น
เอาอ่ะกูไม่เอาอ่ะ
มันต้องเกิดอะไรหรือเปล่า
รูปแล้ว
อ้าวกูอยู่เฉยๆ
ทำอะไรอยู่ดน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มึงเอาเนี่ย
อืม Wi-Fi
ทำอะไร
ไม่มึงทำไมแบตมึงเร็วขนาดนี้วะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยหมดเร็วจริงๆเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรถาม
ไหนเจอตอนไหน
เป็ดช้าว่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
บีเอ็ดมั้ง
เอียงเอียงมั้ง
อะไรปิ้งทำอะไรเออ
ไม่
ไม่ไรไม่ไร
No
พอแล้ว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 
มันแหลกมากเลยตอนนี้
อ้าวพี่มายืนอะไรเนี่ย
ไปแล้วครับ ตอนนี้เอ้ยเอ้ยดาวเสาร์ดาวเสาร์อย่ามาอยู่กับฉันดิ
อ๋อผมลืมเดินมา
ไปสิ
อ้าวไม่เลื่อนวะ อะไรวะเนี่ย
พี่ไม่รู้ใหญ่เลยพี่จ้อง
อุ้ย
โอ้ย
ใหญ่
อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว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 
เออเราลดที่สามเก้าเก้าไม่ได้
อันใหญ่กินอันเล็กใช่ป่ะล่ะ
อืม
เราลด
แล้วเขาเล่นกันได้ไงใหญ่ขนาดนั้น
ก็มันเล่นนานๆไง
ไม่ได้
มึงมันมีมีเอ็นโผล่ไปปุ๊บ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 เลย
ก็มันแหลกอ่ะ
ทำไมเราลดที่สามเก้าเก้า
คือเน็ตเน็ตเออเลื่อนละเลื่อนละเลื่อนละอืม <laughs> พี่กอง
นี่ไม่ได้เออจะ
แล้วเราลูกใหญ่พอเลยอุ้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 ยตัวเล็กตัวเล็กกินได้จะ อย่าอย่ายุ่งกับฉัน
ไอ้นี่ อันนั้นอันนั้นไง
กินไม่ได้ตัวเท่ากัน
กินกินแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
เนี่ยที่สามเก้าเก้า
ขนาดเดิน
ธราดลธราดลโอ้
โอ้ยกู
ไปกินไปเขา
เอาไปทำไมวะ
งูไปไปให้เขากิน
ดูนะที่สามเก้าเก้าของดอทคอม
ไม่ละกินกาแฟหรอ
เฮ้ย
ล็อกอินทำไมอ่ะ
ไม่แข่งกับเพื่อนไง
อันนี้เล่นทั่วโลกอ่ะ
กดโหลดอันนี้ใช่ป่ะ
ลำดับหนึ่ง
ใคร
เป็นไงเป็นไง ลำดับหนึ่งโอ้
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มึงข้ามได้อะเล่นทะลุตัวมันได้อะ
โหลำดับแปดสิบแปด เฮ้ยเฮ้ยนี่
กำลังดำเนินการ
ที่มึงติดตั้งทำไมเนี่ย
เอ้าที่สามเก้าเก้าไม่ถามกูอีกเหรอ
โอ้
อ๋อ
ติดตั้งทำไม
มึงเล่นแข่งกับมึงแพ้ตลอด
เกม
อะไรเนี่ย
ที่สามเก้าเก้าแต่รถเส้นสมบูรณ์
มันแหลกอะถ้ามันไม่แหลกกูก็เล่นคล่อง
ติดตั้งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ได้
ไอ้จุดๆนี้มีให้เองใช่ป่ะ
ผมบอกติดตั้งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ได้เลย
ดาวดาวต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
มันก็ลงเกมสักเกมหนึ่ง
ใครอะ
ไม่รู้
ไม่เอาอ่ะ
ใหญ่สุดขนาดไหน
กูไม่มีเงิน
ใหญ่สุดคือเต็มหน้าจอเลยอะ
นะครับ เรามานี่ก็ได้
กูอย่ามาทำอะไรเลยฮะ
เออว่ะ
บอล ฟุตบอล
เท้าเป็นบอล ลบบ้าครับเนี่ยต้น
เออลื่นๆเนี่ย
เป็นไปได้
ให้มันลื่นๆนะสิอ้า
ทีมเล่นไหมครับกันเปล่า
นะครับทำไงมีส่งวงงานนะ
ไม่ครับภาคเนี่ย
กดไงเวลาตัวใหญ่
ไม่มีการซื้อของเลยเหรอ
มี
ไหน
ช็อปมี
ไปดูดิ
ไหนเราเราทำเป็นส่งวงดิ
แป๊บมันต้องตัวใหญ่ก่อน
เนี่ยเคยเล่นตัวใหญ่ยังกับเขาบ้างเปล่า
ขายแดง
มันดูดกูอะเนี่ยช็อป กูมีสองร้อยห้าสิบกูซื้อเลยดีเนี่ยกูอยากขยายร่างอะ
ซื้อดิ
เกิดมามันก็ใหญ่เลยอะ เกิดมาตัวเท่านี้
ไม่ใช้เกมแฮกเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ลองยัง
ยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันเบ็ดกู อือ เน่ตามกูอย่าตามอย่าตามกูร้อง เน่เน่เก็บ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 
<laughs>
เบรกไม่ทัน
ไม่แหละ my my name
อุ้ย
อะจริงเมื่อกี้ไม่ใช่
โฆษณามาอย่าอย่าอย่ามายุ่งกับมัน
ดูโฆษณาของเราดิ
ไม่ลบซะ
เราลบไม่ได้เนี่ยปัดเท่าไรมันก็ไม่ออก
อ้าว
สองร้อยห้าสิบซื้ออะไรได้
เออเราเราเคยเป็นไม้คือปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ซะ
นั่นแหละเราลองไล่รอบแล้ว
มึงจะมายุ่งอะไรกับกูนะโอ้
เอ้ยเราสแกนแล้วสี่สามเก้าเก้าเราสแกนสี่สามเก้าเก้า
ย
เราได้สี่สามเก้าเก้าแล้วเราได้สี่สามเก้าเก้าแล้วเราได้สี่สามเก้าเก้าแล้วก็เราได้สี่สามเก้าเก้า
ดีใจเลย แค่ได้สี่สามเบอร์เก้า
ทำไมของเธอมันเป็นอะไรอ่ะ
ไปไหมมันกินใช่เลย
พอเถอะพอเถอะ
ดูแรกเลย ไม่เป็นไรโดนเดี๋ยวเราโหลดไมค์ครับก่อน
บายบาย